สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ พาพี่น้องมาดูรถบิ๊กบิ๊ก หรือว่าเจ้าตีนตะขาบ แคทเทอร์พิล่า 320C <laughs> อดีตเคยแรงเคยดังครับ มา โอ้โห รากอะไรปลาไหลเปล่า ใช่ปลาไหลเผือกเปล่าครับพี่น้องเจอรากปลาไหลเผือก อ๋อ ไม่ อุ้มให้ดูว่าบุ้งกีเจ็ดฟัน มีโหลดนิดๆครับ เพราะว่าเห็นควันอยู่ เล่นสุดบูมเลยครับ เสียงกระบอกดังงีดงีดเลย เครื่องยนต์6สูบไดเรก 3066มีรากอะไรเหลืองๆนะ ขุดสระครับขยายสระเก่า แม่แกขัดเงาสแวบเลย เมื่อปีที่แล้วหรือว่า2 ปีที่แล้วนี่ จมอยู่นะครับจมอยู่ คันนี้แหละ เช็คระบบใหม่ โซ่ใหม่สองข้าง บุ้งกีเจ็ดฟัน ปักเอฟครับ โอ้ จะล้วงลึกครับ ก็ตีไปประมาณ22 ตันนะครับตัวนี้ Made in USA นะ โอ้เหมือนจะมีท่อมันแตกเปล่าครับ ควันออกรอบท่อด้วย ถือว่าดินนี่ได้เลยครับดินแข็ง เอาไปปูทางได้เลย138 แรงม้า บูมอาร์มเสริมแผ่นเหล็กพิเศษ มักแต่บุ้งกีพี่น้อง เอาแต่งครับแต่งให้ เห็นบอกว่าตัวนี้นี่แม็กซิมัมเจาะได้ถึง โอ้190นู่นนะครับนะ กิโลนิวตัน จบซีนี่ บุ้งกีก็ 1.1 คิว อุ้มเต็มสูบก็ 1.8 คิวครับโอ้ยฝนสิลงแล้วพี่น้องเอ้ย คักเด้คักเด้ งานขยายบ่อเก่า นี่ครับ ตัวนี้เล็กๆเอาให้ลึก แล้วก็เอาดินไปทำ ทางครับ ขยายไหล่ทาง จะมีพี่หลงแล้วก็มีFM 3H Hino แล้วก็มีซีรีส์500ครับวิ่ง3คัน บูมอาร์มไม่มีปะ เดิมๆครับสีไม่เคยทำ โอ้ถ้าปล่อยก็ล้านกว่าแล้วครับเนี่ย โอ้ ใบแท็ก80 เซน roller 7ตัว carrier 2ตัว มีความเร็วเหมือนกันนะ เจอแข็งเหมือนกันครับ คนขับนี่ คันนี้ติดฟิล์มมามืดตึ๊บเลย แล้วก็ ขัดกระจกสเงาวับเลย โอ้ใส่ฟันปีศาจมาได้ดิ คุยกันก่อนคุยกันก่อน เดี๋ยวดูบูมอาร์มโอ้แกน่าจะล้างช่วงสงกรานต์มาครับ แม่ก็หล่อเหมือนกันนะ ล้างเสร็จ โอ้โห 1.8 คิวนะครับอุ้ม อันนี้ไม่ใช่กระบอกเขาดังนะครับ ไม่ใช่ไม่อัดจระบี138แรงม้าแต่ว่าพลังมหาศาลครับ เจ้า3066ใหญ่ๆอย่างนี้ก็เหมาะสำหรับผู้รับเหมานะครับทำถนนหนทาง 320C CL แล้วก็มา D ครับนะ D DGC แกอุ้มได้ดีมากครับ ก็ยังแน่นนะครับเอวแน่นอยู่ ส่วนทรงองค์เอวยังดูหล่อ มีความแข็งแกร่งสูงครับ พี่น้องดูท้องฟ้าไปด้วยครับมืดตึ๊บละ โอ้วิ่งกันฟาสจริงๆช่วงนี้ ก็เร่งเวลาครับ ไม่เกิน2 ชั่วโมงฝนตกแน่ ลึกสุดบูมก็ 5-6 เมตรได้ครับยืนลักษณะงี้ บั้นท้ายเขาดูมนดีนะ อุ้ยเฮ็ดบาปพี่หลงเลยวันนี้ ใช่พี่หลงไหม โอ้ซีรีส์500ครับ อ่ะออกตัวแล้ว ไอเสือแดงนี่เดี๋ยว มาปนเปี้ยนปนเปี้ยนพี่น้องเนี่ย เดี๋ยวยกไปใส่ บนรถขุดเลย โอ้พี่หลงกำลัง <laughs> ถอยมาครับ 320C โอ้ช่วงล่างเฟรมนี่ เปรี้ยเลยครับตัวเดินใหญ่ ตัวเดินบักเอฟเลย คนขับก็ได้เวลาพักนิดนึง ช่วงที่รถเขา หันมานะครับ หรือว่าถอยมา ต้นไผ่ โอ้ล้มต้นไผ่ทิ้งตั้งหลายกอพี่น้องนี่ ต้นไผ่สวยๆกันนะครับนี่ ลงอยู่แล้ว เอ้ย <laughs> จัดให้ดูเลย พี่หลงตั้งรับครับ เดี๋ยวมาอีกมุมหนึ่ง ก็ งานขยายทางรถใหญ่ๆก็สมครับนะสมราคา ไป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  เสือแดงมาป้วนเปี้ยนแถวนี้ครับ ฮึบ โอเคมาอยู่ร่มหน่อย มาดูช่วงล่างเขาหน่อยครับ โอ้โซ่ยังเหลืองอารามเลย โอ้บูมามเขาเชื่อมได้ดีมากครับ เสริมแผ่นเหล็ก <laughs> เจอกับพี่หลงนี่ จัดเต็มเลยครับ ใบแท็กก็ยังหนา ใบแท็กนี่ใช้ได้เป็น 20-30 ปีนะครับ เปลี่ยนแค่โซ่กับน็อต roller carrier โอ้ เพื่อมลงสุดๆครับงานนี้ นี่แต่เครื่องไม่ร้อนครับปกติ ไม่งั้นก็เปิดฝาแล้ว จัดเต็มอุ้มเลยครับ เมฆมืดตึ๊บแล้วพี่น้องเอ้ย ใจเข้าดูได้ครับ YouTube ช่องชาติเจริญทรัพย์ หรือว่าเพจชาติเจริญทรัพย์ Excavator and Truck นี่ครับ body ของเขา ถือว่าใหญ่หล่อครับ เก่านอกมีขายอยู่1,100พี่น้องอยู่สระบุรีนะครับ 320C อยู่ที่ประมาณ1,800,000พี่หลงครับสองเพลา แรงใช้ได้แรงใช้ได้15 นาทีเดี๋ยวจะเบื่อกันครับ จบด้วยแคทเทอร์พิลา 320C บุ้งกี๋7ฟันครับ ฝากกดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ